สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 9 เด่น 7 ค่ะ 2 ตัว 1 9 4 9 8 9 0 7 1 7 2 7 3 ตัว 2 3 9 5 3 9 8 3 9 4 2 9 5 2 9 8 2 9 ค่ะ ต่อมาแอดซันนี่ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทาง 2 ตัวบนล่างค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ 6 2 บนค่ะ งวดนี้มี 9 5 9 7 9 9 1 5 1 7 1 9 3 5 3 7 3 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เด็ดค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ 6 2 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 เด่น 7 เด่น 1 2 ตัว 9 2 9 3 9 4 9 8 7 2 7 3 7 4 7 8 1 2 1 3 1 4 1 8 ค่ะ ต่อมาอาจารย์บุญรอดเขาวิ่งบนให้เด่น 4 เด่น 6 2 ตัว 4 6 4 2 4 3 4 5 4 9 6 3 6 5 6 9 ค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดี 2 ตัวบนล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดอนุชิตเขาวิ่งให้เด่น 9 เด่น 0 2 ตัว 9 3 9 4 9 5 9 6 0 3 0 4 0 5 0 6 9 9 0 0 9 0 ค่ะ ต่อมาเลข 2 ตัวตรงค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 6 2 บนค่ะ งวดนี้มี 7 1 9 1 8 1 3 4 4 4 5 4 ค่ะ ต่อมาเซียนลุนค่ะชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดต๊ะค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า 9 ค่ะ งวดนี้เด่น 5 เด่น 1 ค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 2 6 บนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่น 3 เด่น 6 เด่น 9 เด่น 4 เด่น 0 เด่น 7 ค่ะ ต่อมาเสือคิมชากังลาวค่ะ 2 ตัวล่างมี 8 1 8 2 8 3 7 1 7 2 7 3 6 1 6 2 6 3 ค่ะ ต่อมาโค้งสุดท้ายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 0ค่ะงวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 เด่น 5 เด่น 6 ค่ะ ต่อมาแอดคิงค่ะวิ่งให้เด่น 6 2 ตัว 1 6 3 6 5 6 7 6 9 6 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ